อนาคตตลาดแรงงานนะคะกำลังถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ หากทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ว่าที่ผ่านมาโลกของการทำงานหลายองค์กรให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของทักษะมาเป็นอันดับหนึ่ง อีกทั้งในเรื่องของการทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในโลกของการทำงานและการดำเนินธุรกิจในอนาคต แล้วแนวโน้มในตลาดแรงงานจะไปในทิศทางไหน อีกทั้งคนทำงานและคนหางานต้องปรับตัวเรื่องอะไรบ้าง ติดตามต่อใน Job Talk News ค่ะ ก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน แต่ประเด็นที่มีนจะหยิบมาคุยในวันนี้นะคะ คือแนวโน้มตลาดแรงงานในอนาคต และที่สำคัญมันส่งผลกระทบต่อแรงงานในวงกว้าง เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคนทำงานและคนหางาน ควรตระหนักและให้ความสำคัญในเรื่องของเทคโนโลยีและทักษะมากขึ้นค่ะและนี่เป็นข้อมูลจาก Future of Job สองพันยี่สิบห้า จาก World Economic Forum นะคะ ได้มีการวิเคราะห์แนวโน้มตลาดแรงงานในอนาคต ข้อมูลนี้อ้างอิงนายจ้างจาก หนึ่งพัน แห่งทั่วโลกนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของพนักงานกว่า สิบสี่ ล้านคนใน ยี่สิบสอง กลุ่มอุตสาหกรรม ได้ข้อสรุปว่าภายในปี สองพันสามสิบ จะมีงานใหม่ที่เกิดขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านตำแหน่ง แต่จะมีตำแหน่งงานเก่าที่หายไปนะคะ เก้าสิบสอง ล้านตำแหน่ง สาเหตุเกิดจากระบบอัตโนมัตินะคะ เข้ามาทำงานแทนบางส่วน จึงทำให้บทบาทของมนุษย์ลดลง รวมถึงการปรับโครงสร้างแรงงาน ทำให้เหลืองานใหม่จริงๆ เพียงแค่ เจ็ดสิบแปด ล้านตำแหน่งเท่านั้นค่ะ เรามาดูกันถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงานปี สองพันสามสิบ กันค่ะ หนึ่ง นะคะ ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี เทคโนโลยีจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญต่อโครงสร้างตลาดแรงงานในอนาคต อย่างเช่น เอ ไอ นะคะ จะถูกนำมาใช้ในหลากหลายภาคอุตสาหกรรม รวมถึงหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติค่ะ สอง นะคะ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างงาน ในอนาคตบางสายงานอาจจะถูกลดบทบาทลง ขณะที่ตำแหน่งงานใหม่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและความยั่งยืนจะเพิ่มมากขึ้น ส่งผลกระทบอย่างมากกับกลุ่มแรงงานที่ไม่มีทักษะเหล่านี้ค่ะ สาม นะคะ การเปลี่ยนแปลงด้านประชากรและสังคม ไทยเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยมากขึ้น ทำให้ความต้องการสายงานด้านสุขภาพ อย่างเช่นการพยาบาล การดูแลผู้สูงวัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ อีกทั้งในเรื่องของความหลากหลายหรือว่า diversity นะคะ องค์กรต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความหลากหลายในที่ทำงาน และออกแบบนโยบายที่ยืดหยุ่นและ support ในเรื่องนี้ค่ะ สี่ นะคะ การเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจยั่งยืน และการนำเทคโนโลยีการผลิตและการเก็บพลังงานมาใช้ ส่งผลให้เกิดความต้องการในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียนและยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ห้า นะคะ ความท้าทายในการปรับตัวทางสังคมและเศรษฐกิจ ความไม่เท่าเทียมและโอกาสที่จะเข้าถึงการพัฒนาทักษะและตำแหน่งงานใหม่ยังคงเป็นปัญหาหลักค่ะ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อแรงงานในวงกว้างอีกด้วยค่ะ แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานครั้งนี้นะคะ มันส่งผลต่อตำแหน่งงานยังไงบ้าง มีนจะขอมาสรุปงานที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและลดลงค่ะ งานที่มีแนวโน้มเติบโตนะคะ จะเป็นงานด้านเทคโนโลยี อย่างนักวิเคราะห์ข้อมูลจะเป็นที่ต้องการสูงเนื่องจากความต้องการด้านข้อมูลเพิ่มมากขึ้นค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ เพราะหลายภาคธุรกิจนะคะ จะนำ เอ ไอ และระบบดิจิตอลเข้ามาใช้มากขึ้น รวมถึงงานด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์จะเป็นที่ต้องการสูงมากขึ้นค่ะอีกทั้งงานด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นวิศวกรพลังงานสะอาด ผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ไฟฟ้าและยานยนต์ไร้คนขับ จะเป็นงานที่เติบโตเร็วนะคะ เนื่องจากการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวค่ะ มาในส่วนงานที่มีแนวโน้มลดลงกันบ้างนะคะ งานที่ใช้แรงงานซ้ำซ้อนนะคะ หรือว่าไม่ได้พัฒนาเพื่อตอบสนองเทคโนโลยี หรือการเปลี่ยนแปลงของโลก จะถูกลดความสำคัญลงนะคะ อย่างเช่น งานแคชเชียร์ธุรการและรวมไปถึงพนักงานคีย์ข้อมูลค่ะ สรุปได้ว่าตลาดแรงงานในอนาคตนะคะ จะถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจสีเขียว การเตรียมความพร้อมด้วยการพัฒนาทักษะและการปรับตัวนะคะ จะเป็นกุญแจสำคัญเพื่อประสบความสำเร็จในสภาพแวดล้อมการทำงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ และทักษะไหนบ้างที่จำเป็นองค์กรต้องการมากที่สุดค่ะ หนึ่ง นะคะ ทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ สอง ทักษะด้าน เอ ไอ และ Big Data สาม ทักษะการปรับตัวและความยืดหยุ่น และ สี่ นะคะ ทักษะความคิดสร้างสรรค์ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การตระหนักถึงประเด็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะช่วยให้ทั้งองค์กรและแรงงาน สามารถปรับตัวและเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตของตลาดแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนใครที่กำลังหางานนะคะ หรืออยากเปลี่ยนงาน JOBBKK มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ตำแหน่ง สนใจสมัครเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จ๊อบบีเคเค ดอท คอม ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์กดแชร์ช่อง JOBBKK Official กันด้วยนะคะ